โอ้ จับที่ค่อนข้างยาก โอ้ โดนแล้ว นี่ไง ตัวที่สองมาแล้วนะครับ โอ้ ตัวที่ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาปักเบ็ดตกปลาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็หาปลากั้งเช่นเคยนะครับ ปลากั้งก็จะชอบอยู่ในลำห้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะ เดี๋ยวไปดูนะ แบบถ้าเข้าช่วงฤดูแล้ง ปลากั้งก็จะชอบอยู่ลำห้วยประมาณนี้นะฮะ ลำห้วยนี้เราไม่เคยมาตกปลานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลากั้งหรือเปล่า ดูน้ำใสมากนะครับ มา อันดับแรกเราใส่เบ็ดเลยนะครับ ก็จะใส่ตรงนี้ที่หนึ่ง เราก็ใส่เสร็จที่หนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างอีกทั้งสองที่ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ลำห้วยนี้น่าจะมีปลากั้งเยอะพอสมควรนะครับ มา เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดเลยนะครับ มา แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ เมื่อกี้ปรับไว้ที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเอาน้ำเข้าในทุ่งนานะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่องน้ำเข้าในทุ่งนา แบบปลามันจะชอบอยู่ด้านข้างประมาณนี้เนี่ย เพราะว่ามันหาจับยากอยู่ เดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ทีนึง เราบิกใส่ไว้นี่ที่นึงนะ ก็ใส่มั่วประมาณนี้ นี่เรียบร้อย แล้วก็ใส่เสร็จหลายที่แล้วนะครับ ก็ยังเหลือดูหลายที่อยู่ รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ มา เดี๋ยวเราปรับเสร็จเราจะกลับไปนั่งรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาดูนะครับ ตรงนี้ก็สถานที่ก็สวยอยู่นะครับ ใส่ไว้ ประมาณนี้ เสร็จไปที่หนึ่ง โอ้ น้ำใสมากนะทุกคน มาเราก็ปรับเบ็ดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะ ก็จะกลับไปดูคันที่เราใส่ไว้คันแรกนะฮะว่าจะได้หรือไม่ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ มาดูคันนี้ต่อว่าจะโดนหรือไม่ ก็ปรับเบ็ด มันน่าจะโดนปลากั้งนะครับ ไม่โดน ออกมาเบ็ดเปล่าซะด้วย มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ที่ตรงนี้เราก็ดึงออกมาไม่โดนเลย มาขึ้นไปดูข้างบน ว่าจะได้กี่ตัวเราก็ปัดไว้หลายที่อยู่นะครับ เมื่อกี้ตรงนู้นที่นึง ตรงนี้ที่นึงไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ พอรอบนี้เราปัดไว้หลายที่ อยู่ไหนเบ็ดน่าอยู่นี่ นี่ไง เจอแล้วนะครับ เบ็ดเราอยู่นี่ ไม่โดน โอ้ย โดนปูนี่หว่า ตีเป็นได้ไงวะ มาโดนปูเฉยทุกคน แล้วเอาออกมาเมื่อกี้โดนปูตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าอะไรที่ไหนได้โดนปูเฉย ก็จะไปปูในลำห้วย ก็จะออก สีจะออกสีสามก็ สีจะออกม่วงๆหน่อยหนึ่ง ถ้าปูภูเขาก็จะออกแดงๆนะครับ มาเดี๋ยวเราปล่อยไป เราไม่เอาปูนะครับ เอาปลา ไปละ ลำห้วยแบบนี้ปูค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีไปอาจมีปลาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อนะครับ ปลากั้ง ตัวใหญ่ ได้ปลากั้งนะ <laughs> ปลากั้งไซส์ใหญ่ เราก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็ตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ ตัวประมาณนี้นะครับ สายพันธุ์ปลาช่อน นี่ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแรกที่เราได้มา ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ตัวแรกค่อนข้างที่จะใหญ่ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อนะครับ ว่าจะได้กี่ตัว สีสันก็จะประมาณนี้นะ ดูฮะ สวยนะครับ ผมใส่ไว้ตรงไหนจำไม่ได้ นี่ไง โอ้ จับที่ค่อนข้างยาก โอ้ โดนแล้ว นี่ไง ตัวที่สองมาแล้วนะครับ โอ้ ตัวที่สองดกเด้ง สวยงาม ก็ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอ้ เกือบหลุด เหลือติดนิดเดียว ตัวที่สองก็เกือบหลุดนะครับ มาเก็บใส่กระเป๋า ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้ ก็สองตัวแล้วนะครับ ก็มีหลายที่อยู่ มาดูว่ารอบนี้จะได้กี่ตัวนะครับ ตัวนิดเดียว ตัวนี้เล็กสุดนะครับ ก็คิดว่าตัวใหญ่ที่ไหนได้ นิดเดียว ก็ไม่เป็นไร สามตัวแล้วนะครับ ได้ปลาสามตัว สามแต้งแล้วนะครับ ใส่ไว้ เราขึ้นไปต่อนะครับ ก็หากินในป่าเกือบจะทุกวันเลยนะ เพราะว่าอยู่ในดอยในเขาในป่าก็ต้องดำรงชีวิตด้วยธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ตัวนิดเดียว วันนี้ก็ไซส์เล็กเหมือนกันนะครับ ดูดิ ไซส์ใหญ่ๆ จะตรงอันแรก แล้วหลังไซส์เริ่มเล็กลงมาแล้ว มา ก็ตัวประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปต่อ เขาไม่ลงแล้ว แล้วเอาสุดท้ายก็ไม่โดนปลานะครับ ทั้งหมดแล้วได้สี่ตัวนะครับ ก็มาแป๊บเดียวได้สี่ตัวก็พอแล้วนะครับ ก็ตัวใหญ่มีตัวเดียวนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ ตัวใหญ่สุดก็คือตัวนี้ ตัวใหญ่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ปลากั้ง ที่เหลือก็จะเล็กๆหมดเลย ตัวนี้เหมือนยังไม่ตายนะครับ ดูดิ ก็ได้แค่นี้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้เราก็เอาแค่นี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แค่สี่ตัวนะครับ เราพบกับ EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ